สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจคกี้เกมมิ่งนะครับ วันนี้เราจะมา ทำการ สร้าง เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม ต้องรอทรัพยากร 1.28M นะ 1 ล้าน 28M เลยทีเดียวเชียวนะครับผม สร้างได้ยัง ยัง มีกี่เนี่ย เดี๋ยว What มีทรัพยากร 1.1M ต้องรออีก 10 กว่า M กว่าจะสร้างได้ปะโถ วันนี้เราจะมาพูด ถึงการ ประกอบกันนะครับผม ตอนนี้ผมเรียกว่า โอเค ตรงนี้มันจะเป็นที่ซ้อมรบนะ แต่ยังไม่ซ้อมดีกว่า เพราะว่าต้องก่อสร้างให้เสร็จก่อน ถึงจะซ้อมได้นะครับผม อันนี้คือ ส่วนมากผมจะ ประกอบไอ้นี่ก่อน ปืน หาไอ้นี่ปืนสปริงฟิลด์ เขาเรียกว่าปืนอะไรนะ หน่วยทอมมี่กัน เอามาประกอบ มันจะเพิ่มพลังได้เยอะมาก ในการประกอบของ เรียกประกอบอะไรนะ ประกอบเครื่อง ประกอบ โรงงานประกอบชิ้นส่วน เนี่ย สามารถใช้หน่วย 6.1 ดาวจากค่ายเดียวกันเพื่อการประกอบได้เป็น 2 ดาวทอง อันนี้ผมก็มีรถถัง E50 กับไทเกอร์ 1 ไทเกอร์ 1 มา ไทเกอร์ไอ ไม่รู้อะไรรุ่นที่ไทเกอร์ดีกว่า ตอนนี้กองบัญชาการผมก็ 20 แล้วนะครับผม แล้วก็ทุกอย่าง เฮ้ย อะไรเนี่ย บอกว่าไม่ได้มีการซ้อมรบไม่ใช่เหรอวะ อะไรของเขา
Commander, our garrison will defend us.
อยู่ไอ้นี่มันมาซ้อมรบเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เดี๋ยวเรื่องซ้อมอะไรวะ เราไม่มีในตอนแรก เอา วัดกำแพงฐาน เยี่ยซ้อมรบ
Commander, our garrison will defend us.
โอเคก็ปล่อยให้พวกเขาซ้อมรบกันไปนั่นเลยครับผมตอนนี้เราก็ ไม่น่ามีอะไรพูดแล้วเพราะว่า พูดเกี่ยวกับ เป้าหมายของเราดีกว่าเป้าหมายของเราคือการอัพไอ้นี่ แล้วก็อัพ ฐานปืนใหญ่นะครับผมเลเวล 11 ให้เท่ากับกองบัญชาการนะครับผม โอเคครับที่นี้ ลาไปก่อนนะครับผมแล้วมาดูกันคลิปใหม่นะครับ